ส่องเลขใบ cer GIA ที่ขอบเพชรนะคะ เลขใบ cer 7452248885 นะคะ อันนี้จะเป็นใบ cer GIA ที่ อันนี้จะเป็นเลขที่อยู่ที่ขอบเพชรค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นใบรับประกันร้านนะคะ ถุงผ้าและผ้าเช็ดแหวนค่ะ